สวัสดีมากครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาเขต Run เกมกับช่วงเวลาที่บอกเลยนะครับว่าต้องมีการแตกเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ระหว่างผมกับโคนามินะฮะ ไม่ใครก็ใครต้องแตกกันไปข้างหนึ่ง <laughs> แต่ก่อนจะไปเปิดการ์ดกันตรงนั้นนะฮะ ก็ขอกำลังใจกันอย่างเช่นเคยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิป และถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็นะครับ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรใครมาบ้างสำหรับวันนี้นะฮะ ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอ <laughs> มันต้องมีการฮึกเหิมเพิ่มกำลังใจให้ตัวเองบ้างครับ มาดูครับ Special Limited Edition นะครับฟลามิงโก้ใช่ไหม นี่ครับ Club Selection จากฟลามิงโก้นะครับ ก็ ขอแค่ไม่ซ้ำครับ แล้วก็มี Iconic Moment จากจูเวนตุสนะครับ เป็นตำนานนะฮะไหนดูแลบดินปิ้นตาพระคุณได้ <laughs> และ Player of the Week ครับเบอร์ไวนะฮะ มูดูเฟอร์นันซาเน่ก็น่าจะขิงอยู่นะครับ แล้วก็มี Legend ฟลามิงโกอันนี้ให้ฟรีใช่ไหมมี หนึ่ง ตัวนะครับ ให้ฟรี หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็เป็นบอลฟรีทั่วๆไป มาเริ่มกันที่บอลฟรีกันก่อนครับ เอาฤกษ์เอาชัยอย่างเช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์อย่างน้อยหนึ่งคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะครับ ผมไปตอบไปคุยทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะ ส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับ สดๆจริงๆนะฮะ มันมีปุ่มติดตามอ่ะ เห็นหัวดำๆตาโตๆสีขาวๆมุมล่างขวามือไหมหน้าจอนะครับ กดตรงนั้นเลยที่รักนะฮะ ติดตามกันไว้นะครับ <laughs> ขายของกันไปก่อนช่วงเปิดบอลฟรีเนี่ยนะฮะ อ่ะก็ฟรีกันเรื่อยๆครับ วันนี้ผมจะเกลือหรือเปล่านะครับ ขอแค่ไม่ซ้ำผมก็คิดว่าไม่น่าเกลือละนะครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ในส่วนของตำนานเนี่ยผมมีตำนานเยอะแล้วอ่ะ แล้วก็ตอนนี้มันมีฟีเจอร์มาเปิดเรื่อยๆ ตำนานนี้ได้ไม่ได้ผมไม่ซีเรียสแล้วนะครับ ขอแค่ฟีเจอร์ผมไม่ซ้ำก็เป็นพอนะฮะ ตำนานสำหรับผมนี่ผมถือว่าค่าพลังมัน มันน้อยกว่าฟีเจอร์ ผมชอบเล่นฟีเจอร์มากกว่านะครับ แต่ว่าตำนานเดี๋ยวช่วงท้ายๆเราเก็บได้หมดแหละนะฮะ ใช้ จี พี เก็บช่วงท้ายเหมือนปีที่แล้วซีซั่นก่อนอะนะฮะ ตอนนี้ก็เน้นในส่วนของฟีเจอร์ไปก่อนละกันนะครับ ขอแค่ไม่ซ้ำฮะ ใครก็ได้ครับ ขอแค่ไม่ซ้ำฮะ เพราะว่าฟามิโก้นี่บอกตรงเลยนะ <laughs> ผมก็ไม่สันทัดเท่าไหร่วะนะฮะ เอาไม่ซ้ำเป็นพอนะครับ อืมโอ้ยมีบอลฟรีดำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราบอลทองก่อน ไล่ๆไปนะครับ เปิดบอลฟรีให้หมดเลยนะฮะ อืม นี่ครับ บุรุษผู้มาเพื่อเตรียมย่อยนะฮะ <laughs> อืมพระคุณเนี่ย ลอบเลนเหรอ โอ้โหไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้เซนิตเหรอ เคยสถาปนาตัวเองเป็นกองหลังระดับโลกนะครับเขาว่างั้นนะ <laughs> โอเคบอลดำจะได้ใครครับบอลฟรีนะฮะ อันนี้เขาแจกแถมมานะครับหมับเขาให้ครับ ปรื๊บ น่าจะเยอรมันแหละนี่ไง ไบรอันมิวนิกครับหมายเลขหก มิดฟิลด์ตัวรับใช่ไหมจำไม่ผิดนะครับ คิมมิชนั่นครับใช่ด้วยครับใช่ไหม ผมก็จำหน้านักเตะไม่ค่อยได้ละ <laughs> โจชัวคิมมิชครับ มิดฟิลด์ตัวรับนะฮะ status เริ่มต้นที่ แปดสิบแปด จากไบรอันมิวนิกครับโอ้โหตัวแถมนะก็ได้ฟรีก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค legend ฟลาเมงโก้หนึ่งตัว เปิดเลยนะครับ โอ้โห ภาพแรกของการเปิดตำนานได้เป็นการเปิดบอลฟรีครับถุยชีวิต <laughs> อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นเท้าซ้ายบอลทองซะด้วยถุย โอ้ยตำนานแต่ชุดสวยดีนะครับดูดิเสื้อสวยเลยนะฮะเนี่ย อืมแล้วขาวผ่องมาเลยพ่อเอ้ยนะครับรัศมีแขไม่น่าใช่ครับ อ่าดานิเอลสันครับ เป็น free agent นะครับ status เริ่มต้นที่ แปดสิบสี่ ครับ ตัวรุกทางฝั่งซ้ายนะฮะแล้วดูหน้าตาพี่แกครับโอ้โห เหมือนเมียค้นผ้าไปซักแล้วก็ไปเจอตังค์ที่ซ่อนไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอเค Club Selection มาเริ่มตรงนี้กันเลยละกันนะฮะสำหรับฟลาเมงโก้ครับสามตัวนะฮะขอแค่ไม่ซ้ำนะครับใครก็ได้ครับเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกนักเตะฟลาเมงโก้นะฮะ ตัวแรกครับ รู้จักบราซิล มับเข้าให้เท้าซ้าย ผิวสีแล้วครับหมายเลขแปดนะครับ ถึงกับเสียงหลงเลยนะ <laughs> โอ้โหแล้วดูหนวดโคตรปลอม ตัวแรกที่เราได้ครับเกอร์ซันครับมิดฟิลด์ตรงกลางครับ status เริ่มต้นที่ แปดสิบหก ครับจากฟลาเมงโก้ครับโอ้โหตัวแรกครับ อืม ตัวที่สองขอแค่อย่าซ้ำนะฮะมาทีเดียวพอนะพ่อนะ <laughs> ไม่ต้องมาบ่อยนะครับเมืองไทยไม่ต้อนรับนะครับยังกันโควิดอยู่นะฮะ ตัวที่สองของเราครับ ปื๊บมับเข้าให้ครับเท้าขวาไม่น่าซ้ำครับหมายเลขน่าจะสิบสี่ไหมแวบๆหน้านะฮะหมายเลขสิบสี่ไม่ซ้ำครับ อืม ทรงผมเหมือนจะไปเที่ยวนะครับเนี่ยนะฮะ เดอารัสกาเอต้าครับมิดฟิลด์ตัวรุก status เริ่มต้นที่ แปดสิบแปด ครับไม่ซ้ำฮะ ธงนี่น่าจะอุรุกวัยนะครับถ้าจะไม่ผิดนะฮะและตัวสุดท้ายแล้วครับขอแค่อย่าซ้ำครับฟามิงโก้ฮะ ถ้าไม่รู้จักแล้วมาซ้ำอีกนี่โคตรเกลือเลยผมบอกเลยนะครับ <laughs> ตัวสุดท้ายแล้วฮะปืดลุ้นกันหน่อยทุกคนและเขาคนนี้เท้าซ้าย ซ้ำไหมเบอร์เหมือนไม่ซ้ำครับหมายเลขสิบหกครับ โอ้โห ไอ้หนุ่มผมยาว ใครล่ะพ่อแหมมีสยยิ้มที่มุมปากนะครับ <laughs> โอ้โหฟิลิเป้ลุยส์คนนี้ผมรู้จักทุกคน โอ้โหกองหลังทางฝั่งซ้ายครับ status เริ่มต้นที่ แปดสิบเจ็ด อันนี้ดีเลยครับโอ้โหนี่ผมรู้จักครับแล้วก็ผมขาดตำแหน่งนี้อยู่เหมือนกันนะฮะตัวสำรองเดี๋ยวไปดูว่าเต็มเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวข้ามอ่า iconic ไปก่อนนะฮะมาที่ Player of the Week กันก่อนสามคนนะครับบรูโน่เฟอร์นันด์เหรอซาเน่หรือใครก็ได้ครับขอให้ไม่ซ้ำนะฮะแต่ผมไม่อยากได้ดิบาเรียว่ะ ตัวแรกครับเออเกาะอังกฤษบรูโน่ เฟอร์นันด์ ไม่ใช่ครับ <laughs> นี่น่าจะไม่นานแล้วฮะหมายเลขยี่สิบสองครับ อืมเอเวอร์ตันหรือเชลซี น่าคุ้นๆนะฮะ โอ้จากเชลซีเซียครับ status เริ่มต้นที่แปดสิบเก้าครับมิดฟิลด์ตัวรุกรายนี้ โอเคครับก็ถือว่าใช้ได้แหละนะฮะใช้ได้ใช้ได้นะครับ มาแล้วครับตัวแรกนะครับ เด็กเชลซีฮะ โอเคมาดูตัวที่สองครับขอแค่ไม่ซ้ำนะฮะแค่ไม่ซ้ำผมก็พอใจนะครับไม่ขออะไรมากไปกว่านี้นะฮะ จะเป็นเพลงอีกแล้ว ตัวที่สองมาลุ้นกันนะครับทุกคนครับจะซ้ำไม่ซ้ำฮะเดี๋ยวอุ้ยไม่ซ้ำครับตัวที่สองไม่ซ้ำแล้วฮะ ปึ๊บ บาเยิร์นมิวนิกอีกแล้วครับ หมายเลขสิบ หัวฟูฟู ผิวสองสีแบบนี้ ซาเน่ ซาเน่ใช่ไหมซาเน่มาครับโอ้โหตัวรุกทางฝั่งซ้ายครับ status เริ่มต้นที่เก้าสิบเลยนะฮะจากบาเยิร์นมิวนิกครับตัวนี้สุดยอดครับอยากได้ครับโอ้โห แล้วดูกล้ามขาเขาครับพระเจ้าบางคนดุนช่องเอ้ยประเทศประบุตรของเพ่ งานดีฮะ ตัวสุดท้าย ขอแค่ไม่ซ้ำครับ <laughs> โอเคมามับเข้าให้ฮะ ใครจะมาจังหวะนี้ไม่ซ้ำครับ โอเคไม่ซ้ำฮะ เท้าขวา หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะฮะ หน้าตาไทยๆนะครับ <laughs> โอเคนะ เกเซ่ครับ มิดฟิลด์ตัวรุก status เริ่มต้นที่แปดสิบห้า พี เอส วี ไอโฮเฟน นะครับแต่ว่าเมื่อก่อนนี่เคยเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะฝีเท้าดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเปราะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอ้โหดีครับไม่ซ้ำสักตัวครับผมถือว่าโอเคใช้ได้นะฮะ มาตบท้ายกันที่ Iconic Moment ครับฟรีผมเปิดแค่ตัวฟรีแล้วกันนะครับเพราะผมผมไม่เน้นอยู่แล้วนะฮะ ได้ก็ได้ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับอ่า Iconic Moment นะครับไม่เน้นฮะ ผมเปิดได้ผมก็ไม่ใช้อ่ะนะครับแล้วก็สุดท้ายผมก็ไปเปิดอ่าใช้ จี พี เปิดช่วงจะปิดฤดูกาลอยู่ดีนะครับ นั่นฮะพอพูดไม่อยากได้มันก็ไม่มาจริงๆด้วยครับไอ้เขือ <laughs> โอ้ย หมายเลขห้าจากจูเวนตุสครับ อืม อาร์เธอร์ครับ status เริ่มต้นที่แปดสิบห้าครับมิดฟิลด์ตรงกลางฮะ อืมแต่ก็ได้บอลดำมานะนะฮะ รางวัลปลอบใจนะครับ <laughs> แต่ตำนานแต่ถ้าเปิดได้ตรงนี้มันก็เป็นบอลฟรีอยู่ดีใช่ไหมล่ะผมยังไม่ได้เสียเงินกับตำนานเท่าไหร่เลยนะนะฮะ อืมยังไม่เน้นครับยังไม่เน้นฮะภาคที่แล้วที่ผมมาอื้อละตำนานนะครับ จากเกาะอังกฤษครับ และนี่คือเกลือของจริงในในเปิดรอบนี้ฮะ โอ้นาละอ่อนผู้นี้เป็นใครครับ อืมโฟเดน ตำแหน่งการยืนก็มิดฟิลด์ตรงกลางนะฮะ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เจ้าหนูดินระเบิดที่สร้างวีรกรรมวีรเวนกับ ไอ้ไม้ของแมนยูนะฮะไม้ของเรานะครับ <laughs> พาสาวไปสระบึมเฮม โอเคตัวสุดท้ายครับทุกคนครับได้ก็ขอบคุณครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยผมว่าไม่เกลือนะเพราะผมไม่ซ้ำเลยอะนะครับ อืม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ก็อยากได้แหละนะครับจริงๆอะ <laughs> มาดูครับอืด ไม่ตำนานแหละ แต่ว่าโอ้ยจากแมนยูครับบอลทอง เจ๊ <laughs> อีเจมาบ่อยนะฮะ ผมได้อีเจบ่อยมากเลยลูกชอเนี่ยนะครับ นี่ครับ status เริ่มต้นที่แปดสิบครับ หน้าหวานใช่ไหมคุณเดี๋ยวว่าเลียหนวดซะเลยนี่ <laughs> โอเค ก็ไม่เป็นไรอะนะฮะในส่วนของตำนานผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับในส่วนของ feature ผมได้ไม่ซ้ำนี่ถือว่าโอเคมากๆละผมพอใจละระดับหนึ่งละเพราะว่าฟามิโก้นี่บอกตรงๆนะครับผมรู้จักแค่ฟาฟิลิเป้หลุยมั้งถ้าจะไม่ผิดคนอื่นนี่ผมแทบจะไม่รู้จักเลยนะครับก็ไม่ได้ติดตามอะไรขนาดนั้นนะฮะโอเคและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของผมในเปิดการ์ดแพ็ควันนี้ฮะทุกคนครับ มีใครได้ดีกว่าผมก็พูดคุยใต้คลิปมาอวดมาขิงผมได้เลยนะครับใครอิจฉาก็มาอ่าอิจฉาผมใต้คลิปนี่แหละเดี๋ยวผมไปอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันอย่างพี่อย่างน้องสนุกสนานเฮฮาขำๆนะครับอย่าดราม่ากันนะทุกคนนะเอาฮาไว้ก่อนนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วคลิปหน้าป้ากันใหม่คลิปนี้สวัสดีมากมายจ้าไปละอุ้ยไม่ซ้ำก็ไม่เกลือหรอกนะฮะแต่ตำนานนี่เอาจริงๆเดี๋ยวทำไมตรงนี้ผมมันเลววะ <laughs> โอ้ย